สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คนพี่น้อง พบพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็นำเสนอเมนูนึ่งปลานิลพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นผักนึ่งแกมกับปลานิลพี่น้อง มีผักหมากบวบหมากไส้พี่น้อง หลายผัก ไปพี่น้อง ว่าแล้วก็ไปตำข่าตะไคร้กันเลยเฮา อันนี้ก็ตะไคร้เฮาก็ซอยเรียบร้อยแล้วกับข่า ซอยแล้ว ตำเลยพี่น้อง ใส่ลงไป ก่อนจะไปชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกันนะพี่น้องเนาะ เอาแล้วเฮาก็ตำ อ่ะ พี่น้อง น่าจะแหลกแล้วแหละ ไป นี่พร้อมปรุงพี่น้อง เอาปลาใส่ลงในนี้เลยพี่น้อง กะละมัง เพราะว่าเราต้องคน ใส่ลงไป อันนี้ไม่เกี่ยวเอาลงไปพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงเรา เครื่องปรุงเราก็บ่มีหยังมากมายพี่น้อง ผงนัว ผงเกลือ ปลาร้าหน่อยนึง ไป แล้วก็ใส่เกลือลงไปเลยพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ผงนัวลงไป กลับข้างพี่น้อง เดี๋ยวมันจะไม่ทั่วถึง เกลือ ใส่ผงนัว ตามด้วยเครื่องปรุงเฮาพี่น้อง อันนี้เครื่องปรุงที่เราตำไว้แล้ว ขาดบ่ได้นี่ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ปลาร้า คนให้เข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง อาจจะใช้เวลานานหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ขั่วบ่พร้อมก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้อง เพิ่นว่าเรียกว่าขั่วบ่พร้อม ใส่ลงไป กันคาว ออกเข้าไป นี่เราจะนึ่งแบบใส่ข้าวเบือพี่น้อง เรายังไม่จบนะฮะ เรายังมีต้นหอมรออยู่ ต้นหอมก็ต้องใส่ เมื่อกี้นี่ลืมซอย ใส่เพิ่มความหอมเข้าไป มันจะได้บ่คาว หั่นแบบใหญ่ๆ โลด ต่อพี่น้อง เรียบร้อยทีเนี้ย ข่าอ่อน ไปกับ นี่หน้าตาพี่น้อง นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้พี่น้อง อ่ะ ทีนี้เราก็จะเอาใส่จานแล้วเนี่ย จัดใส่จานนี้พี่น้อง กลับมาจานเดิม จานเดิม เดี๋ยวพี่น้อง รอชมต่อไปเรื่อยๆ อ่ะ ทีนี้เราก็มาลงในหม้อ ลงหม้อนี่พี่น้อง ถ่ายคลิป
กันเอาไว้นี่ไปใส่ละ
เนี่ย
กล่องแบตเตอรี่
นี่ไม่ได้เก็บแล้วบ่ ไหนครับแล้วบ่ เก็บของเก่า
ตายเลยส้ม
นี่บ่ เก็บนี่บ่ เก็บของเก่า ที่กลางบ่ คุมด้วย
นึ่งปลาบ่ นึ่งปลาค่อ ไอ้แปะสะปลาค่อ
จะเอาให้นึ่งปลานิล มาพี่น้อง ทีนี้ตามด้วยผักเฮา ด้วยผักยาว ผักหลายอย่าง ด้วยผักยาว ใส่เข้าไปข้างๆ พี่น้อง บวบ หลายอย่าง แล้วก็จะมีผักหมากไส้ ผักหมากไส้ ใบมะระ หลายอย่างพี่น้อง ผักแกมนี่ อันนี้หมากไส้นี่ บ้านข้อยเอิ้นหมากไส้เนาะ คลิปอาจจะยาวพี่น้อง แต่อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ เอาพี่น้อง เอาเป็นว่านึ่งปลาเขาเนี่ยก็พร้อมไปค้างไฟแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวผักนี่เขาจะใส่ทีหลัง ย่านเปื่อยพี่น้อง เราต้องเอาปลาไปนึ่งให้สุกก่อน แล้วค่อยผักนี่ค่อยใส่ทีหลัง ไปพี่น้องไปนึ่งกัน ไป เรียบร้อยพี่น้อง ไปพี่น้อง มาเบิ่ง เบิ่งต่อไปเรื่อยๆ พี่น้อง คลิปนี้น่าจะเป็นชั่วโมงอยู่ นี่พี่น้อง หน้าตาให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ สีสันงาม ค้างไฟพี่น้อง เปิดไฟ ปิดฝา รอประมาณครึ่งชั่วโมงพี่น้อง แล้วเราก็จะเอาผักลง ครึ่งชั่วโมงหรือว่า 20 นาที เราก็จะเอาผักที่เราเตรียมมาเนี่ยใส่ลงไป แล้วก็สักประมาณ 5 นาทีก็พร้อมรับประทาน พร้อมกิน ไปพี่น้อง รอต่อไปครับผม ไปพี่น้อง มานี่ ได้เวลาเราต้องใส่ผักแล้วพี่น้องเอ้ย ผักรวมมิตร มีทุกผัก กวางตุ้ง คะน้า ไป ไปให้เยอะที่สุด อยากกินอันใดก็เอ็ดกิน
เนาะ ปลาค่อบ่
ปลานิล
เออ ปลาค่อมันยังบ่กินเนาะ
ตายแล้วที่บ่ได้กิน ต้องตายมื้ออื่นเด้ อยากกินหยังก็ฟ้าวกิน กินหลายๆ ก็ต้องตายมื้ออื่นเด้ ตาย คันอีกหลายมื้อยังตายก็บ่มีกินคือเก่าเด้ เคี่ยวกินแล้วเคี่ยวตาย คันยังบ่ตายแล้วบ่มีกิน คือเขาเว้าแหละเนาะ เงินใช้จนตายก็บ่หมด เขาว่าจะต้องตายมื้ออื่นนี่นะเขาว่า <laughs> อ้าว พี่น้อง ใส่ผักเรียบร้อยแล้ว รอผักสุกอย่างเดียว ต่อไปก็นึ่งข้าวเหนียวเลยพี่น้อง มาเนี่ย ต้องข้าวเหนียวจ้ำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ พอได้ถึงแซ่บเลย ไปนึ่งข้าวเหนียวบาดเนี่ย ตวดเลยพี่น้อง ไอ้ตวดเลยพี่ เรียบร้อยพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้วพี่น้อง นี่ นึ่งปลาเฮาพี่น้องนี่ ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆ เบิ่งเนาะ นี่ลุ้นๆ นี่พี่น้อง แวะออกมา รสชาติจะเป็นอย่างไรพี่น้อง โอ้ย ผักเต็มไปหมดเลย โอ้ย สุกแล้วพี่น้องเลย นี่พี่น้อง เดี๋ยวถ่ายรูปใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ซิม ซิมพี่น้อง ซิม ซิม ซิมฝีมือตัวเอง งับเข้าให้ อื้อหือ ครับ หัวข่าอ่อนพี่น้องเอ้ย ติดลม ติดลม เอาเป็นว่าสุดยอดพี่น้อง แซ่บ แซ่บสุดยอด อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยพี่น้องนะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้พี่น้อง สบายดี
จ้า พี่น้อง
พี่น้องเบิ่งไกลๆ เด้อพี่น้อง ตอนจบ เนื้อปลา อื้อหือ สวยขาวสะอาด ไปพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเด้อ